สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณหมาเหลืองครับ วันนี้ Skullgirls MobileTH ผมจะแนะนำว่าสิ่งที่มือใหม่ควรทำในช่วงต้นเกมมีอะไรบ้าง โดยขอบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ต้องเคลียร์ในหนึ่งวันอ่ะมันมีไม่เยอะเว้ยแต่ว่ามันเป็นการ loop มากกว่าแบบวันแรกทำยังไงวันสองวันสามวันสี่ก็ทำเหมือนเดิมเออโอเค มาเริ่มดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา อย่างแรกที่มือใหม่ควรทำในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือเคลียร์ Story Mode ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Main Story หรือ Origin Story เนี่ยเออถ้าเป็นไปได้คือเคลียร์ไปเลยนะ เพราะอะไรทรัพยากรที่สำคัญอย่างเงินเนี่ยมันไอตัวของ Main Story และ Origin Story มีให้พร้อม แต่ถามว่าอันไหนสำคัญกว่า Main Story สำคัญกว่าเพราะอะไร ใน Main Story อ่ะมันมีทรัพยากรทุกอย่างที่มือใหม่ต้องการเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชร เงิน กล่องสุ่มตัวละคร กล่องสุ่ม skill หรือไอแม้กระทั่งกุญแจเนี่ยไอตัวของ Main Story มีให้พร้อม Origin Story เออลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลงผมแนะนำว่าลงของ Peacock ก่อนเพราะอะไร Peacock สามารถปลดล็อก Master ได้ และของที่ได้ก็คือโคตรดี ก็คือกุญแจเพชรสามดอก กล่องสุ่มตัวละคร Peacock อีก สิบสี่ กล่อง กับเงินอีกล้านละไม่ไม่รู้ว่าล้านเป๊ะๆหรือว่าล้านสองน่าจะน่าจะประมาณล้านสองโอเคแล้วก็อ้ออย่างหนึ่งใน Main Story เนี่ยความยากระดับ Master อันนี้คือแล้วแต่คน ถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากเคลียร์ให้มันจบๆไปก็เคลียร์ไปเลยระดับระดับ Master หรือว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยอืมขี้เกียจปั้นตัวละครจุกจิกก็ปั้นแค่ก็ลงแค่ Expert พอเพราะอะไร ข้อดีของการลง Master ช่วงต้นเกมคือทรัพยากรที่สำคัญเราได้มาไวมาก แต่ข้อเสียคือไอ้ทรัพยากรเหล่านั้น เราต้องเอาไปใช้กับตัวละครที่ตัวตัวละครจุกจิก ซึ่งตัวละครจุกจิกพวกนี้มันมันสำมันต้องใช้ปั้นเพื่อผ่านด่านไงถ้าเกิดไม่ปั้นมันไม่ผ่าน เพราะงั้นเราได้ทรัพยากรมาปุ๊บเราก็ต้องเสียทรัพยากรให้กับตัวละครเหล่านั้นอีกซึ่งตัวละครพวกนั้นอ่ะบางตัวเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อ่าชั่งชั่งน้ำชั่งน้ำหนักความสำคัญเอาเออถ้าคิดว่าถ้าคิดว่า ของที่ได้มันมันคุ้มอยู่แล้วก็ลงไปเลย หรือถ้าคิดว่าเอ้ยอยากเก็บของไปปั้นตัวที่ดีกว่านั้นก็อย่าเพิ่งลงก็ได้ เพราะว่าเพราะไงก็ตามแต่ main story มันมันลงเรื่อยๆ มันไม่หายไปไหน ต่อไป Daily Event หนึ่งวันสามารถลงได้สี่ครั้ง และมีด่านสามประเภท ประเภทแรกก็คือด่านตัวละคร โดยด่านตัวละครนะแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Peacock Miss Fortune แล้วก็ตัวของ Umbrella อีก สองอันก็จะเป็นตัวของ Holodeck Hazard เป็นด่านฟาร์มเวลโดยเฉพาะ แล้วก็ Cursed Experiment ก็จะเป็นด่านฟาร์มกุญแจ แล้วก็ด่านฟาร์ม point ตัวละคร นี่ของที่ได้ก็ตามนี้เลย เงินเงินเกือบ สองแสน กุญแจ สามประเภท แล้วก็ตัวของ point ตัวละครทุกตัวอย่างละยี่ห้า แล้วก็ Prize Fight Prize Fight ก็เป็นผมถือว่าเป็นโหมดที่มีความสำคัญในการฟาร์มมากๆ เพราะอะไร ของที่เราต้องการใน Prize Fight มีหมดไม่ว่าจะเป็นเงินเพชรกล่องสุ่มกล่องสุ่มอะไรก็ตามแต่เนี่ยไอตัวของ Prize Fight มีให้หมด โดย Prize Fight ก็โอ้มีให้ลงเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Prize Fight ประจำเดือน ไอ Prize Fight ของกล่องสุ่มกล่องสุ่ม option เนี่ยก็จะมีเงินกล่องสุ่ม move เนี่ยเออแล้วก็ Prize Fight ตัวละครเมื่อเราลงถึงแต้มที่เขากำหนดเราก็จะได้ตัวละครฟรีๆมาหนึ่งตัวเนี่ยอ่ะอย่างวันนี้เป็นของพาราโซเมื่อลงครบสิบล้าน ก็ได้ตัวของพรามมาหนึ่งตัว แล้วก็ Prize Fight เศษธาตุเมื่อเราเคลียร์เนี่ยเราก็จะได้ตัวของเศษธาตุแล้วก็กล่องสุ่มตัวละครธาตุนั้นๆอ๋อใช่ไอ้ Prize Fight จะมี reward สองประเภท ประเภทแรกคือตัวของ Milestone Reward กับ Event Reward Milestone Reward ก็คือเมื่อเราลงครบตามที่เขากำหนดเราได้รางวัลทันทีไม่ต้องรอ ส่วน Event Reward ก็คือจบ Event แล้วค่อยได้ แล้วก็ Prize Fight ตัวละครจะมีให้ลงอยู่เอ่อสี่ระดับ ระดับแรกก็คือบรอนซ์ระดับสองคือ silver ระดับสามคือ gold ระดับสี่คือตัวของเอ diamond ถ้าเกิดเน้นเอาคุ้มนะโกถือว่าคุ้มสุดเพราะอะไร แก้มไอแต้มที่เก็บอะไม่เยอะสิบล้านสิบล้านถือว่าไม่เยอะนะเออแล้วก็ของที่ได้ถือว่าดีมากๆ ก็เงิน point เพชรแล้วก็ตัวละครหนึ่งตัว เออ แล้วพอถ้าเกิดว่าเราเก็บได้สูงเราก็ได้ของเพิ่มอีกเนี่ย ต่อไปอ๋อเออเหมือนเหมือนลืมพูดอะไรบางอย่างใน Daily Event Daily Event เราไม่จำเป็นต้องเล่นตามความยากนะ เราสามารถความความข้ามความยากได้เออ เราไม่จำเป็นต้องเล่น basic แล้วมาต่อ Advanced ไม่ไม่จำเป็น เราข้ามมา Expert เราข้ามมา Master ได้เลย ถามว่ามือใหม่ต้นเกมคนคนลงอันไหน ผมว่า Expert ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่า Master มันค่อนข้างยุ่งยากหน่อย ไอตัวของ Expert ของที่ได้คือถือว่าคุ้มค่านะ เงินเงินที่ได้ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ move ที่ได้คือ move ระดับทองขึ้นไป ถือว่าดีมากๆ โอเค มีอะไรอีกหรือเปล่าวะ เดี๋ยว <laughs> มีอะไรวะคือ เออ มีอะไรอีกวะ ที่มือใหม่ควรทำเออ เออ คือถ้าเรื่องฟาร์มก็บอกไปแล้ว เออ เพราะ เพราะว่าของที่ต้องการก็บอกไปแล้ว Daily Event Prize Fight Story ควรมี เออ Rift Battle Rift Battle มันปลดตอนเลเวลสามสิบ เพราะงั้น มันถามว่าสำคัญไหมเอาจริงๆมันก็สำคัญแหละ แต่ว่าในช่วงต้นเกมมันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ มันจะไปสำคัญในช่วงกลางเกม late game มากกว่า โอเค งั้นอธิบายไปหน่อย ไอ้ Rift Battle เมื่อเรากดเข้ามา เราเราจะสามารถตีได้ สาม คน เมื่อเราตีชนะเราเราจะได้ตัวของกระดุมมา สามสิบ อัน และถ้าเกิดเราชนะคนที่ สอง ได้ เราจะได้กระดุมอีก สามสิบห้า โดยยิ่งเราชนะเยอะเท่าไหร่กระดุมที่ได้ก็ยิ่งเยอะตามขึ้นไปตามเท่านั้น แล้วก็ตัวโดยการลงแต่ละครั้งอ่ะเราต้องใช้ตั๋วเขียว โดยตั๋วเขียวเราสามารถรับได้วันละสาม สามตั๋ว และเมื่อเราสามารถถ้าเกิดว่าเราชนะครบสามคน เราจะได้ตั๋วมาหนึ่งตั๋ว แล้วก็ได้ตัวของไอกระดุมมาอีกสิบเม็ดนะแล้วก็ถามว่าอ่ะเราได้กระดุมมาเราใช้ไหน เมื่อเราได้กระดุมมาเราสามารถใช้ได้กับตัวของร้านค้าประจำชั่วโมงเนี่ย กดไปกดไปที่ Treasure เนี่ยเราก็จะมันก็จะมีบอกว่าเออในชั่วโมงนั้นอ่ะเราสามารถใช้กระดุมซื้ออะไรได้บ้าง ซึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวของนี่เลย Catalyst ถือว่าเป็นสำคัญมากๆแต่ว่ายังไม่ลงรายละเอียดเพราะคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับ Rift Battle เออโอเคก็มันก็ไม่มีแล้ว <laughs> มันก็มีแค่นี้เออโอเค มาทวนอีกรอบหนึ่งต้นเกมเคลียร์ story mode ให้หมด เท่าที่ทำได้ master แล้วแต่แล้วแต่คุณจะเคลียร์ทีหลังก็ได้หรือจะเคลียร์ก่อนก็ได้แล้วแต่ Origin Story เคลียร์ของพีเคลียร์ของพีคอกก่อนเพราะว่าได้กุญแจเพราะได้กุญแจเพชรแล้วก็ได้กล่องสุ่มและเงินที่เยอะมากๆ แล้วก็ Daily Event เคลียร์เคลียร์หมด สี่ ครั้ง หนึ่ง วัน ผมแนะนำว่าเคลียร์ตัวของตัวละครถือว่าคุ้มสุด สามารถข้ามความยากได้ แนะนำว่าเล่น Expert ก่อนค่อยไปเล่นตัวของ Master เพราะอะไร Expert ของรางวัลถือว่าโอเคไม่ยากแล้วก็การเล่นไม่ยากไปไม่ไม่ง่ายไป ส่วนตัวของ Holodeck Hazard คือเป็นด่านฟาร์มเวลก็ถ้าคุณถ้าคุณอยากให้ตัวละครเวลไวๆกดกดกดเวลคูณสองแล้วมาลงที่นี่ในความยากระดับ Expert Master ก็แล้วแต่คุณ ส่วน Prize Fight หนึ่งวันลงเท่าที่ไหว อย่าฝืนตัวเอง ได้เท่าไหนเท่านั้น โอเคก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วเออสำหรับสิ่งที่ต้องทำในสิ่งที่ต้องทำในช่วงต้นเกมเอาจริงๆนะ ในช่วงต้นเกมกับช่วง late game อะมือใหม่มือเก่าแม่งแทบไม่ต่างกันเลย ก็ลง daily event ลง Prize Fight loop ไปเรื่อยๆแต่แค่ แต่แค่ว่าช่วง late game บางคนไม่ต้องไปลง story mode ซ้ำไง เพราะบางคนก็เคลียร์ไปหมดแล้ว เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าผมมีตัวละครเยอะเมื่อไหร่ผมค่อยไปเคลียร์ master ทีหลัง เอาจริงๆ master ผมสามารถเคลียร์ได้แต่แค่ว่าผมขี้เกียจผมขี้เกียจปั้นตัวละครเพิ่มผมขี้เกียจไปปั้นจุกจิกอะเอออยากปั้นตัวละครที่ชอบตัวเก่งๆกว่ามากกว่า โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ เอ้ย เออ พูดถึงการปั้น อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอนิดนึง ขอนิดนึง เออ เรื่องการปั้นตัวละคร ผมแนะนำว่าช่วงต้นเกมอ่ะ เราปั้นตัว silver ปั้นตัวบรอนซ์มาเล่นก่อน เพราะว่าอะไรสองไอตัวละครสองประเภทเนี้ยมันปั้นง่ายใช้ทรัพยากรน้อย และบางตัวถือว่าเก่งมากๆ เก่งกว่าตัวเพชรบางตัวเก่งกว่าตัวทองบางตัวด้วย ถ้าเกิดเราสามารถปั้นได้ปั้นได้เต็มในช่วงต้นเกมอ่ะถือว่าเล่นสบายแล้ว ส่วนตัวเพชรกับตัวทอง ถามว่าต้นเกมปั้นดีไหม เอ่อ ถ้าไหวก็ปั้น แต่แต่ไม่ต้องปั้นเยอะนะ ถ้าเกิดเราปั้นตัวทองเยอะเกินไป เดี๋ยวทรัพยากรไม่พอ แล้วก็ตัวเพชรถามว่าต้นเกมควรปั้นไหม ถ้าเกิดจะปั้นปั้นแค่ตัวเดียวพอ แบบว่าเอาทรัพยากรทุกอย่างลงแค่ตัวตัวเดียว มีกุญแจกี่อันลงลงตัวนั้นตัวเดียวพอ การการปั้นตัวเพชรช่วงต้นเกมข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเรามีตัวแบก ถ้าเกิดตัวเพชรหนึ่งตัวในช่วงต้นเกมโอ้โห แบกสบายมากลงไพ่ไฟชั้นสูงได้ เออ โอเคก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ ก็ ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยให้กำลังใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบมีต่ออีกนิดหนึ่ง ผู้ชมครับคือผมลืมบอกอย่างนึงเอ่อทางที่ดีครับ เราควรปั้นตัวละครให้หลากหลายนะครับ เพราะอะไร ถ้าเกิดเราปั้นตัวละครหลากหลายเราก็สามารถรับมือสถานการณ์ได้หลากหลายยิ่งขึ้น อย่างถ้าเรามีตัวสะท้อนเราก็เราก็เอาตัวละครที่ชนะสะท้อนมามาสู้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ตัวหนาแล้วก็อีกตัวหนึ่งมาสู้เออ การปั้นหลากหลายคือสิ่งที่ดีครับ เพราะงั้นอย่าอย่าใฝ่แต่ว่าจะปั้นแค่ตัวตัวเดียวพออ๋อแล้วก็อย่างนึงคือ การปั้นตัวละครหลายประหลายประเภท อย่างเช่นอะไร ถ้าสมมติว่าคุณปั้นพาราโซแล้วอะตัวต่อไปคุณก็ปั้นตัวอื่นที่ไม่ใช่พาราโซ เช่นอะคุณปั้นพาราโซเสร็จแล้วคุณก็ไปปั้นโรโบฟอร์จูนพอปั้นโรโบฟอร์จูนเสร็จแล้วเราก็ไปปั้นดาเลียปั้นอีไลซ่าต่อ เพราะอะไร ถ้าเกิดเราปั้นตัวละครประเภทเดียวกันอะอย่างเช่น เราเราปั้นพาราโซเสร็จปุ๊บ และอีกตัวเราปั้นพาราโซ ปัญหาที่เจอก็คือทรัพยากรไม่พอครับ เพราะอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยตัวพาราโซตัวแรกแม่งเอาไปหมดแล้ว ตัวสองไม่มีใช้ เออ เพราะงั้นปั้นตัวละครหลายๆแบบ ปั้นตัวละครหลายๆประเภทครับ โอเคก็มีแค่นี้แหละ